ผมทำงานอยู่เซเว่น คนเริ่มน้อย ร้านมันเงียบจนได้ยินเสียงแอร์กับเสียงตู้แช่ เหงื่อมันหยดจนเสื้อเปียก ผมเลยเดินไปหลังร้าน เปิดตู้แช่ หวังจะหลบร้อนหน่อย ไอเย็นมันพุ่งใส่หน้า เย็นจนรู้สึกขนลุก ตอนผมหยิบขวดน้ำ ผมเห็นเงาในกระจกตู้ มีคนยืนอยู่ข้างใน ผู้หญิงใส่เสื้อเซเว่นแบบเดียวกันเลย แต่หน้าเธอซีด เหมือนเลือดไม่ไหล ผมรีบถาม พี่อยู่ในนั้นได้ยังไง เธอไม่ตอบ แต่ยกมือแตะกระจกเบาๆ แล้วประตูมันเปิดเอง ข้างในไม่มีใครครับ มีแต่เสื้อพนักงานเปียกน้ำแขวนอยู่ จากนั้นเสียงผู้หญิงแผ่วๆ ก็ดังขึ้นจากในตู้
ช่วยเปิดหน่อย ข้างในหนาวเกินไป
ผมยืนแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น ทั้งที่ข้างนอกยังร้อนเหมือนเดิม แต่ในใจผมเย็นเฉียบจนพูดไม่ออกเลยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ